มันเพิ่งจะเริ่มต่างหาก
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
พายุทมิฬเอ๋ย
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
แล้วหูไม่เอามันวาง
ที่นี่ เป็นหลุมศพของแกจะมาแพ้แบบนี้ไม่ได้
ซุปเปอร์ฮีโร่
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จงคุกเข่าให้แก่ความถูกต้อง
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
มาดวลกัน
ด้วยอำนาจแห่งแสงข้าจะหยุดยั้งหายนะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ซุปเปอร์ฮีโร่เอมิเลียมาแล้ว
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัลให้
เชื่อพลังปีศาจ แหวงดาบกลืนฟาดฟันลม
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย ข้าจะส่งไปยมโลก
เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ข้า จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
ไปกันเลยไหม
เอาไปกิน พายุทมิฬเอ๋ย
ความฝัน
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
กำลังกลืนกิน